คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนครับวันนี้พบกับรายการคิดสนุก วันนี้อยู่กับพี่สโตนในเกมคำถามชวนคิดสนุกครับ วิธีการเล่นเกมนี้ไม่ยากครับเด็กๆแค่เด็กๆตั้งคำถามเก็บข้อมูลและหาคำตอบให้ได้ว่าสิ่งปริศนาในวันนี้คืออะไร เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจตั้งคำถามให้ดีนะครับเราก็จะได้คำตอบอย่างแน่นอนครับ และครอบครัวสมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นเกมกับพี่สโตนในวันนี้คือใครนะ มาหรือยังครับ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับกีตาร์สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
พี่สโตนขอทดสอบสัญญาณหน่อยนะครับด้วยการส่งหัวใจไปให้ครับปิ้ง ให้กีตาร์คุณแม่ครับรับหัวใจแล้วทำท่านี้ครับ แล้วขยับเร็วๆครับ อ่าโอเคสัญญาณลื่นไหลดีมาก พี่สโตนคิดว่าเราพร้อมจะเล่นเกมกันแล้ว คำถามชวนคิดสนุกในวันนี้อยู่กับหมวดเครื่องปรุงที่ใช้ประกอบอาหารไทยครับ อาหารไทยนะครับก็เป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมนูอย่างต้มยำกุ้งหรือว่าส้มตำนั่นเองครับ และที่เด็ดของอาหารไทยครับก็คือรสชาติที่มีความกลมกล่อมมีการผสมกันของหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นเค็มหวานเปรี้ยวโอ้โหเยอะแยะเลยครับ พี่สโตนว่าเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าน้องกีตาร์คุณแม่ครับพร้อมจะเล่นเกมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เยี่ยมมากครับถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวให้ดีพี่สโตนขอคำถามข้อที่หนึ่งเลยครับ
เครื่องปรุงรสนี้มีรสเปรี้ยวใช่หรือไม่คะ
โอ้โหคำถามนี้โดนเลยครับเครื่องปรุงรสนี้มีรสเปรี้ยว คำตอบก็คือ ปิ๊งปองใช่แล้วครับมีรสเปรี้ยวครับ เป็นรสที่น้องกีตาร์ชอบเลยนะครับ ขอคำถามต่อไปครับคราวนี้ขอเป็นน้องกีตาร์ถามบ้างดีกว่า
เครื่องปรุงรสนี้นำมาจากปลาในทะเลใช่หรือไม่คะ
อืม เครื่องปรุงรสนี้ทำมาจากปลาในทะเลใช่หรือไม่ แอดไม่ใช่นะครับ นึกดูให้ดีนะครับว่ารสเปรี้ยวเป็นอะไรบ้าง ลองถามคำถามข้อต่อไปครับ
เครื่องปรุงรสนี้มีสถานะเป็นของเหลวใช่หรือไม่คะ
เครื่องปรุงรสนี้มีสถานะเป็นของเหลวใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ปิ๊งปองถูกต้องครับเป็นของเหลวครับคุณแม่ ขอคำถามข้อต่อไปจากน้องกีตาร์กันบ้าง
เครื่องปรุงรสนี้ต้องผ่านการหมักใช่หรือไม่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับน้องกีตาร์เครื่องปรุงรสนี้ต้องผ่านการหมักมาก่อนใช่หรือไม่คำตอบก็คือ คือ ปิ๊งปองถูกต้องครับต้องผ่านการหมักมาก่อน เอาแล้วครับตอนนี้เราใกล้ได้คำตอบแล้วครับ ขอคำถามถัดไปเลยครับคุณแม่
เครื่องปรุงรสนี้มีลักษณะเป็นน้ำใสๆใช่ไหมคะ
เครื่องปรุงรสนี้มีลักษณะเป็นน้ำใสๆใช่หรือไม่ อืมคำตอบก็คือ ปิ๊งปองถูกต้องครับเป็นลักษณะใสครับ โอ้โหตอนนี้เราได้ข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับเด็กๆคิดว่าเครื่องปรุงรสนี้คืออะไรครับ เป็นเครื่องปรุงรสที่มีความใสมีรสเปรี้ยวต้องผ่านการหมักและเป็นของเหลวเอ๊ะจะเป็นอะไรนะ ขออีกสักสองคำถามเพื่อความชัวร์กันดีกว่าครับ
เครื่องปรุงรสนี้อยู่ในเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่หรือไม่คะ
อืมเครื่องปรุงรสนี้เป็นเครื่องปรุงที่นิยมมาปรุงก๋วยเตี๋ยวคำตอบก็คือปิ๊งปองถูกต้องครับ เรามักจะเห็นเครื่องปรุงนี้อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอาละครับใกล้จะได้คำตอบกันแล้วพี่สโตนขออีกสักหนึ่งคำถามเพื่อความชัวร์ครับ
เครื่องปรุงนี้ มีกลิ่นเฉพาะตัวด้วยใช่หรือไม่คะ
เครื่องปรุงรสชนิดนี้มีกลิ่นเฉพาะตัวใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ถูกต้องครับปิ้งปองเขามีกลิ่นเฉพาะตัวครับ เอาละครับเราได้ข้อมูลมาเยอะแยะมากมายน้องกีตาร์กับคุณแม่พร้อมจะตอบหรือยังครับ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นตอบดังๆให้พี่สโตนชื่นใจเลยครับ เครื่องปรุงรสชนิดนี้ก็คือ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
ค่ะ
น้ำส้มสายชูนั่นเองถูกต้องครับ
เย้ ทำได้แล้ว
ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับทั้งคุณแม่และน้องกีตาร์นะครับถามคำถามได้ดีมากๆเลยครับ ว่าแต่ น้องกีตาร์รู้ได้จากคำถามข้อไหนครับว่าคือน้ำส้มสายชูครับ
เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืมจริงด้วยครับแล้วคุณแม่ล่ะครับรู้ได้จากคำถามข้อไหนครับ
เครื่องปรุงรสที่มีลักษณะใสและกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ
อ่าเขามีกลิ่นเฉพาะตัวและใส จริงด้วยครับยอดเยี่ยมมากเลยทั้งสองคนนะครับวันนี้เล่นเกมและก็ตอบได้ถูกด้วยขอปรบมือให้ดังๆครับ เย้ แล้วมาเล่นเกมกับพี่สโตนกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เด็กๆครับน้ำส้มสายชูที่เด็กๆมักจะเห็นอยู่ในกระปุกเครื่องปรุงรสตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับปกติแล้วจะมีอยู่สามชนิดครับคือน้ำส้มสายชูกลั่นน้ำส้มสายชูเทียมและน้ำส้มสายชูหมักครับ แต่ที่เด็กๆต้องระวังให้ดีครับคือน้ำส้มสายชูปลอมครับ ถ้าเรากินน้ำส้มสายชูปลอมเข้าไปเป็นจำนวนมากอาจจะเป็นอันตรายมากๆถึงชีวิตได้เลยนะครับ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นน้ำส้มสายชูปลอม พี่สโตนมีข้อแนะนำมาฝากเด็กๆครับเด็กๆสามารถทดสอบได้ด้วยการดมดมกลิ่นให้ดีครับถ้าเป็นน้ำส้มสายชูปลอมเขาจะไม่มีกลิ่นฉุนครับ หรืออาจจะดูจากพริกดองที่อยู่ในน้ำส้มสายชูก็ได้ถ้ามีสีขาวหรือมีลักษณะเปื่อยยุ่ยนั่นก็อาจจะเป็นน้ำส้มสายชูปลอมเด็กๆต้องระวังให้ดีเลยนะครับ และตอนนี้ก็มีสมาชิกคิดสนุกมารอเล่นเกมแล้วครับเกมวันนี้คือเกมเอ๊ะตัวอะไรนะ เด็กๆทางบ้านไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยครับ เกมเอ๊ะตัวอะไรนะ เด็กๆจะมีเวลาสามสิบวินาทีในการบอกเงาที่เห็นไม่ใช่อ่านตัวอักษรนะครับเมื่อเด็กๆบอกเงาถูกต้องจะได้รับหนึ่งดาว เด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่ก็เล่นเกมไปพร้อมๆกับสมาชิกคิดสนุกด้วยกันเลยสู้ๆครับเด็กๆ
งู กิ้งก่า ช้าง ม้า ยีราฟ อูฐ หมู ชีตา
และในวันนี้สมาชิกคิดสนุกไทเบอร์ทำสถิติเก็บดาวไปได้ทั้งหมด เจ็ด ดาว เก่งมากๆเลยครับ ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกไทเบอร์ที่มาเล่นเกมด้วยกันในวันนี้นะครับ และก่อนจากกันวันนี้นะครับพี่สโตนก็มีคำถามอยากจะมาถามเด็กๆที่ดูรายการอยู่ตอนนี้เลยนะครับคำถามนี้เกี่ยวกับเครื่องปรุงรสครับเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เครื่องปรุงรสอะไรที่มีรสชาติเค็มมีสีน้ำตาลและได้มาจากการหมักปลา เด็กๆที่รู้คำตอบนะครับสามารถโทรมาตอบได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ครับ เด็กๆห้าคนแรกที่ตอบถูกเตรียมรับของที่ระลึกน่ารักน่ารักจากรายการคิดสนุกไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วครับแต่เวลาดีๆเวลาสนุกๆแบบนี้ยังไม่หมดครับเด็กๆสามารถมาติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข สี่ ครับ วันนี้พี่สโตนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ